ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันค่ะ อิทธิพลของพายุนารีทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและสะพานขาดในพื้นที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี รายงานจากจังหวัดอุดรธานีได้รับแจ้งว่ามีเหตุน้ำป่าไหลหลากเนื่องจากอิทธิพลของพายุนารีที่สร้างผลกระทบให้กับบ้านโนนศิลาตำบลนาแค่อำเภอนายูงมีสะพานข้ามลำห้วยระหว่างหมู่บ้านขาดน้ำกัดเซาะถนนเสาไฟฟ้าล่มทำให้หลายหมู่บ้านบ่มีไฟฟ้าใช้มาเป็นเวลา3วันแล้วนอกจากนี้กระแสน้ำได้สร้างความเสียหายให้กับสะพานข้ามลำห้วยถึง3แห่งสำหรับมวลน้ำฝนที่ไหลหลากลงสู่ห้วยร่างนั้นสร้างความเสียหายให้กับสะพานมีต้นน้ำที่ไหลลงมาจากภูสาวเอที่อยู่เหนือบ้านเพิ่มตำบลนาแค่อำเภอนายูงและต่อจากนี้ไปก็จะไหลลงไปสู่ลำห้วยน้ำโสมผ่านบ้านว่างเล่าตำบลหนองแวงอำเภอน้ำโสมซึ่งเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากมาทุกปีแต่ในปีนี้ห้วยบ้านว่างเล่าได้รับการขุดลอกและจำนวนน้ำบ่ได้หลายพอที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมบ้านว่างเล่าและไหลลงที่แม่น้ำโขงที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย จังใดก็ตามในเบื้องต้นทางจังหวัดกำลังสำรวจหมู่บ้านที่ได้รับความเสียหายจากอิทธิพลของพายุนารีเพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือต่อไปเรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน